อยากเห็นสองพิธีกรเต้นมั่ง
กูไม่ได้เปลี่ยนเบอร์โทรมาบอก
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว มองได้กูมองได้กู อ้าวได้กู เมื่อยเนี่ย เพลงจบแล้วทาย ตอบเลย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 
มึงมึงไม่คิดว่าเป็นกูวะ
ตอบเลย
ถ้าเป็นมึงอ่ะถ้าเป็นมึงต้องมีท่านี้เว้ยเต้
กูด้วย มีกูด้วยอ่ะ
ตั้งแต่ต้นไม้มานะ
ตั้งแต่เต้ถึงกิฟอ่ะ ตั้งแต่เต้อะ กูไม่ได้ปั่นเลยเว้ย ไม่ได้ปั่นเลย
ผู้หญิงผู้ชายวะ
พอพอพองั้นไม่ยอม
ยอมไหมยอม
สงสัยสงสัยตัวเนี้ย
ใครม่วงอ่ะ
สงสัยตัวหนึ่งแต่ละตัวหนึ่งมันต้องมีท่านี้
ผู้ชายก็ได้อะ
ตายไม่ถูกเล่นแมงมุมนะ
เออได้เป็นแมงมุมนะ
กดดันพิธีกรบอกว่า
อยากดูแมงมุมจังเลย
ตอบหนึ่งตอบตอบตอบ
ไม่ได้ตอบ ตอบ
เฮ้ยเลือกดิ เลือกก่อนดิ
กูได้คำตอบแล้วแม่บอกกูคนที่มีคิ้วสองข้าง
ไม่ใช่หัวอะไรเหี้ยคนที่มีคิ้วอ่ะ เดี๋ยวไม่มีคิ้ว
ถ้ามันเป็นกาวด้วยอ่ะ
กูไง
ไม่หนักแน่นนะไม่หนักแน่น
เดี๋ยวงานก็ตอบแล้วว่า กูเดินมาหามึงอะกูจะตอบมึงหรือว่า
คนที่ใส่นาฬิกาด้วยอ่ะ
นี่ยังไงกูมีนาฬิกาไอ้สัตว์
ตอบเลยมึงตอบเลย
เฮ้ยกูใส่นาฬิกาเว้ย
ตอบไอ้เต้อะ
เอาเว้ย เฮ้ยไม่เชื่อขวาเนี่ยไม่เชื่อขวา ไม่เชื่อแต่
เอาเรื่องแล้ว สองหน้า หมดแล้วไงก็เนี่ยเลือกเต้นี่เลยโม